สวัสดีครับ นี่ก็อยู่รายการบางอารีนะครับ อยู่กับเกม Roblox เออรอบนี้ไม่ได้เล่นฆาตกรพี่หมีนะจ๊ะ มาเป็นฆาตกรสไปเดอร์แมน พี่แมงมุมร้ายกาจนั่นเอง <laughs> และรอบนี้ใครจะเป็นเนี่ย เอ้า โหงงงักเลยนะสิมิงโย่ไปกันเลย อันดับแรก ผมต้องหาบันไดก่อนอุ้ยติดเลยวะโอ้ติดติดติด <laughs> ติดติดว่ะ แจเขียวน่าจะการนะ โอเค เราหาบันไดก่อน ไม่ได้เล่นนานแล้วว่ะแต่ว่าน่าจะจำความจำยังดีอยู่นี่เจอบันไดแล้ว โชคดีจริงๆ คือไปชั้นสองนะครับที่ไปชั้นสองโอ้โอ้ถ่านอยู่ตรงนี้ฐานฐานอยู่ตรงนี้อีดีเอง ชั้นสองจะมีอะไรหรือเปล่า มี ซี โฟ ไหมชั้นสอง จะมี ซี โฟ ไหมเออ ซี โฟ มันชอบอยู่ชั้นสองอะ ปึ๊บ อ้าวเจอแฉลงแล้วก็กุญแจสีน้ำตาล เออ มันไม่ใช่แฉลง crowbar เออ crowbar crowbar ช่างแม่งพูดแฉลงแม่ง <laughs> ไป ไปงัดตรงประตูออกกัน รอบนี้ผมจะ กวนตีนพี่แมงมุมนะครับ ผมจะป่วนพี่แมงมุมก่อนผมจะกวนตีนก่อนกวนตีนพี่แมงมุมให้สาแก่ใจนะจ๊ะรอบนี้เราจะไม่เน้นผ่านนะเออ เน้นหมั่นไส้พี่แมงมุมเล่นๆให้พี่แมงมุมเค้นเค้นฉันคนนี้นะนะไอ้น้องเออ เออไปหาไอ้ ไอ้นี่ กุญแจสีน้ำตาลอยู่ชั้นบนอยู่หรือเปล่านะ หรือว่ามีคนเก็บไปแล้วอ๋อยังอยู่ โอเค ได้ใบก้อนแล้วงานนี้ไอ้น้อง ฉีดปวกแม่งเลย ฉีดพี่แมงมุม พี่แมงมุมแม่งเลย หาตัวพี่แมงมุมก่อน เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอ้แน่ รอรอนี่โชว์พี่มุมพี่แมงมุมจะกลัวผมหรือเปล่า โชว์แม่งเลยใบก้อนไอ้น้องนี่ นี่ฉีดนี่ฉีดเชนไรฉีดเชนไร รอ cooldown อีกหนึ่งนาทีกว่าๆจังหวะนี้ก็ไปหาทำนู่นทำนี่รอดีกว่าเนาะเออ พี่แมงมุมยังเด้งอยู่เลย โควิดสายพันธุ์ใหม่เอ้า ก็ความลายเด้งครับผมขอโทษที แล้วก็โทษด้วยที่ผมไม่ตัดออก <laughs> ปล่อยไปเลยขี้เกียจตัดเออเปิดดูทุก มุมทุกห้องเผื่อมีอะไรที่มันน่าสนใจ เดินเล่นๆรอ ใบก้อน cooldown นะจ๊ะกุญแจเหลืองอยู่นี่โอเคอ้าวไอ้นั่นมี ซี โฟ เรียบร้อยแล้ว พี่สไปเดอร์แมนมาแล้วพี่แมงมุมลายกระดาษมาแล้วแมงมุม ฉันจิ้วกินนี้นะจะกว่าใบก้อนของฉันจะคูดาวเสร็จนะนะ อ้าวอ้าวไม่ได้เหรอพี่แมงมุม เครียดแค้นฉันคนนี้ใช่ไหมแมงมุมแต่ว่าตานี้ไม่เห็นพี่แมงมุมวางกับดักเลยนะแกวางเป็นได้ป่ะเนี่ย อ่ะโดดได้ด้วยโคตรเจ๋งอ่ะ นี่ไงโชว์แม่งเลยมาป่ะไอ้น้องไอ้น้องพี่แมงมุมพี่แมงมุมไม่กลัวผมหรอเจ็ดหก ห้า สี่สามสองหนึ่งชื่อพร้อมไอ้น้องจบแล้ว เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมกุญแจม่วงเอ้าเฮ้ยหกนาทีแล้วแล้วกุญแจม่วงโคตรเร็วเลย โอ้จะผ่านด่านแล้วเหรอเนี่ย ไม่ผ่านด่านง่ายๆแล้วนะ <laughs> ชึบ หามุมดีๆ พ่นแม่งเลยดิรอดรอด พี่ฮะพี่ฮะขอบคุณนะผมไม่เป็นไรน้องมันเป็น หน้าที่ของพี่ กุญแจม่วงเปิดอ้าวเรามันจะไม่ออกนะครับวันนี้เราจะไม่ออก จะถึงเสี้ยววินาทีก่อนค่อยออกนะวันนี้จะป่วนพี่แมงมุมนะจ๊ะ จะป่วนพี่แมงมุมอย่างเดียวเลยเนี่ยถือใบก้อนมาแล้วคูลดาวหนึ่งนาที ไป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  จังหวะนี้ก็ขอจู้ก่อน นี่โชว์ให้เพื่อนเพื่อนดูว่าผมมีของไอ้น้อง ว่าผมมีของโชว์ให้เพื่อนเพื่อนดู มันก็ไม่ออกไปนะพวกเนี้ยคงใส่จะจะเล่นป่วนกันกัน มันจะเล่นป่วนแหละพวกเนี้ย หรือว่าไม่ได้ดูประตูออกวะ ช่างแม่งเหอะ แล้วจูดีกว่า <laughs> พี่แมงมุมไม่สนใจผมแล้ว <laughs> พี่แมงมุมไม่สนใจผมแล้วอะ ไปหาคนอื่นแล้วเหรอ มาหาผมก่อนนะนี่ผมโชว์ของให้ดูกลัวผมเปล่า โอ้แม่งเน็ตพี่มุมเดี๋ยวเน็ตผมมาที่กากอะเห็นวาร์ปไปวาร์ปมา <laughs> อยู่ชะงักอยู่ชะงัก <laughs> อยู่ชะงัก อยู่ชะงักว่ะเหลือห้านาทีไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน อืม โวยเลยเลยกินข้าวเพิ่งอิ่ม พี่มุมจะเอาคนนั้นเหรอไม่เลยนะดูสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนพี่แมงมุมผมมีของของมุม cooldown เสร็จแล้วไง จังหวะนี้แหละ นะมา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  จังหวะนี้แหละ ปีด <laughs> อยากจะสีจริง รู้สึกดีชะมัดเลยรู้สึกดีชะมัดเลย โอ้อ่ะอ่ะอ่ะ หยามอีกหยามอีกนี่จับมือหน่อยพี่แมงมุม <laughs> หยามมันเป็นความเป็นแมงมุมนี่โชว์โชว์ หมันไส้หมันไส้เป็นมุมหมันไส้แล้วไล่ล่าผมแล้ว พี่เป็นมุมไล่ล่าผมแล้วหมันไส้ในตัวผม ผมไม่บอม อุ้ยลิ้นพันผมไม่ยอมให้คุณจัดการผมง่ายๆหรอกนะครับ มานี่มานี่มานี่มา วนกันอย่างนี้ทุกวันยังได้ วนแบบนี้ทั้งวันยังได้อะครับมาเลยครับ มาครับผมวนอย่างนี้ยังทั้งวันยังได้ครับ อ่ะเต้นหน่อยอ่ะไม่ออกช่างแม่งอะ สามสิบวิ คูลดาวสี่นาที นี่ อะไรเหรอ <laughs> ทำท่าแบบเอออะไรเหรอแค่นี้ได้แค่นี้เหรอทำท่าแบบอืได้แค่นี้เหรออ้าวแม่งเพื่อนขอโทษทีว่ะ ใบก้อนยังคูลดาวไม่เสร็จเพื่อนตุ๋ยไปคนนึง มันจะถือกุญแจน้ำเงินทำไมวะ ช่างแม่งเถอะ เพื่อนก็เล่นจุดบั๊กห้าวิครับห้าวิ มามาเอาอีกเปล่า มาหาผมสิดีๆนี่ เป็นไงพี่แมงมุม แขนฉันคนนี้ไหม แขนฉันเปล่า ฮะ แขนฉันหรือเปล่าได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอได้แค่นี้เหรอเย่เย่ <laughs> สะใจจริงๆสะใจจริงๆสะใจจริงๆนี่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  เขย่าใบก้อนให้ดูเลยน้องอืมมา มาดิ เขย่าใบก้อนให้ดูเลย เดินบวนกันอย่างนี้ชนะ ได้แค่นี้เหรอครับ กระจอกกว่าพี่แมงมุมโคตรกระจอกเลย มาหายไปไหนแล้วอะ ลอยตรงนี้แม่งอะไม่ต้องไปไหนหรอก เอออาเพื่อนมาแล้วเพื่อนก็ถือกุญแจเดินรอบบ้านไม่รู้หรือเปล่าเนี่ยว่าเออประตู ทางรอบมันออกแล้วนะ หรือเพื่อนไม่รู้วะช่างแม่งเถอะ นี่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 เอ้าแมงมุมแมงมุมอยู่เอ้าโอ้เฮ้ยแมงมุมพี่แมงมุมวาร์ปโอ้ย no อย่าอย่านะอย่าเออ แตกเลย ความแค้นของพี่แมงมุมได้ชำระแล้ว